ในช่วง 3-4 วันมานี้นะ จะมีน้องอยู่คนหนึ่งอะคอมเมนต์มารัวๆเลยทุกคลิป ตอนแรกก็คิดว่าน้องแอบกัดเราหรือเปล่าแต่ที่ไหนได้น้องเขาอยากให้เราปลูกสตรอเบอรี่ด้วยความที่น้องเขาตื้อหนักมากเม้นทุกคลิป ไอเราก็ใจอ่อนจัดให้ FC เขาหน่อย แม็กก็เลยจัดต้นกล้าสตรอเบอรี่1080มาเลย 10 ต้น สั่งมาจากในออนไลน์นะทุกคนอยากลองปลูกอยู่เหมือนกัน ก็เหมือนเดิมเลยทุกคนปลูกแบบไม่ต้องศึกษาไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เพราะอยากจะลองปลูกเฉยๆ <laughs> ปลูกตอนนี้จะทันไหมเนาะใกล้จะหมดหน้าหนาวแล้วด้วยสิและอากาศแถวบ้านแม็กนะทุกคนยิ่งช่วงหน้าร้อนนะโอ้โหยิ่งกว่าตกนรกใครอยู่กำแพงเพชรพิษณุโลกสุโขทัยเนี่ยรู้ดีเลยว่าอากาศร้อนมาก แต่แม็กก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปลงตรงไหนแล้วนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้แปลงผักเต็มไปหมดละก็มีว่างอยู่ที่เดียวเลยครับบ่อละมุดยักษ์พอจะได้เอาน้องสตรอเบอรี่แซมๆเข้าไปสักหน่อย หลังจากที่เอาน้องสตรอเบอรี่ลงดินเรียบร้อยนะครับแม็กก็จะโรยหน้าด้วยดินปลูกอีกทีหนึ่งครับเพราะในดินปลูกเขาจะมีทั้งขุยมะพร้าวแล้วก็พวกปุ๋ยมูลสัตว์อะไรแบบนี้ก็ทั้งรักษาความชื้นและทำให้ต้นไม้ของเราได้แร่ธาตุอาหารที่ดีขึ้นด้วย เสร็จแล้วแม็กก็รดน้ำให้ฉ่ำๆเลยครับหลังจากนั้นแม็กจะใช้กระถางต้นไม้นะครับมาคุมเพื่อพรางแสงไว้ ถึงช่วงนี้อากาศจะหนาวนะ แต่กลางวันก็แดดแรงมาก กลัวน้องจะตุยจนกลับดาวสตรอเบอรี่ไปซะก่อน <laughs> ผ่านไป 3 วันนะครับแม็กมีการฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็เลยลองเปิดดูว่าน้องจะรอดหรือเปล่า สรุปน้องรอดนะครับและมีช่อดอกให้เห็นด้วย ส่วนเจ้าละมุดยักษ์นะครับดอกก็เริ่มใหญ่แล้วไม่รู้ว่าดอกจะร่วงหรือเปล่า แต่ภาวนาขอให้น้องติดผลนะ อยากจะลองเอาไว้ดูจังเลย อยากรู้ว่าน้องจะรอดหรือเปล่า และน้องเลดี้เชอรี่เบลของเราก็โตเต็มที่ใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้ว น้องคือความภูมิใจของแปลงผักบ้านแม็กมากๆ ผักแคลของเราก็ต้นตรงสวยใบหยิกพร้อมเก็บกินได้แล้วครับ และนี่คือต้นสตรอเบอรี่หลังจากลงดินไปประมาณ 9 วันครับ ทั้งแทงยอดใหม่และมีดอกใหม่เพียบเลย ก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะขอให้น้องออกลูกมาให้ดูสักนิดนึง จะได้มีคอนเทนต์มาให้ทุกคนได้ดู <laughs> คลิปนี้มาสั้นๆนะครับมาให้หายคิดถึง ใครอยากดูอะไรอยากให้แม็กอัปเดตอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวแม็กทำคลิปจัดให้ครับ